โอ้ครับเล่นอะไรกันอยู่ครับเนี่ยครับ โอ้โหครับแวววาวเล่นใหญ่เลยครับตอนนี้นะครับ ดูครับดูครับว่าเขาเล่นอะไรกับใครครับไปเลยครับไปดูครับ ขึ้นมา นู่นครับผม ขึ้นไปอยู่บนนู้นเลยครับผม ใครครับ
น้องพีชค่ะ
น้องพีท
จากช่องพีชนี่ตื้อหรือหนูพีซเด็กติดดาวค่ะ
แล้วทำไมถึงต้องไปอยู่บนนู้นล่ะครับผม
แวววาวมันติดหนูมากเลยค่ะเวลาหนูจะพูดยังไงอะคะหนูอยู่ที่ไหนมันก็ตามมันก็จิกมันก็กระโดดนู่นกระโดดนี่ค่ะพอเวลาหนูนอนมันก็จะชอบเล่นผมหนูอะค่ะ
เหรอ อ๋อ
เห็นอะไรไม่ได้มันจะจุกเลย
อ๋อตามติดตลอดก็คือแบบว่า
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็คือไม่เป็นส่วนตัวรำคาญมากแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็เลยต้องหนีขึ้นไปอยู่บนนั้น
จริงค่ะใช่ค่ะ
อ๋ออย่างนี้เลยครับดูนะครับดูนะครับ
เนี่ยเห็นอะไรยิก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 ไม่ได้เลยค่ะ
ครับตามตลอดนะครับดูครับ เล่นอะไรก็ได้ครับขอให้เล่นกับพี่พีทดูครับ
อ่ะ
แต่คนอื่นไม่สนนะครับตอนนี้ครับ
นี่นะคะเดี๋ยวทำ
ถ้าใครเคยดูนะครับ อ่าตามติดชีวิตแวววาวนะครับจะเห็นว่าแมวตัวนี้เราเก็บมาเลี้ยงนะครับดูนะครับตอนนี้นะครับตาค่อนข้างโตแล้วนะครับ ไม่ค่อยกินครับแต่ชอบเล่นครับเล่นมากเลยครับ เล่นกับพีท
ทั้งชีวิตนะคะ มีกิน
นะ
เล่นแล้วก็นอนอย่างเดียว
กินเล่นแล้วก็นอนครับผม ตอนนี้เขาบอกว่าเขาชอบตามพี่พีทมากนะครับ ชอบเล่นผมพี่พีทก็คือพี่พีทไปไหนจะตามครับเอาพี่พีทลอง
ดูนะดูนะ
หนีครับลองไปไงครับลองพี่พีทลองหนีครับ หนีไปสิครับว่าเขาจะทำไง
ว้าว
เอางงงง
เอ๊ะ
เอาเอางงงง ไหนเขาไปไหนแล้ว ทางนี้
อันนี้
ทางนี้นี่เขาไปนี่แล้วนี่
ไม่กล้าเอากล้องเลย
นี่ ตามตามตามขวาตามขวาตามขวาเห็นไหมครับ นี่เนี่ยโอ้โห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 ครับ โอ้โหโอ้โห โอเคครับสมมติสมมติสมมติ สมมติว่าเอาตะกร้าวางเก็บไว้เขาสมมติเขาจับมันพิษได้เขาจะทำยังไง
อะไรนะคะ
เอาตะกร้าวางเก็บไว้บนโต๊ะครับเอาเก็บอ่าแล้วตะกร้าวางเก็บไว้อ่าสมมติเขาจับหนูได้เขาทำไง อ่า ปุ๊บ
ตอนตอนหนูวางนะคะมันจะชอบมีแบบปล่อยๆลอยๆลอยๆลงมานะคะ
อ่าตัวนี้ไม่เอาครับตัวนี้ไม่เอาเอาตอนที่ว่าเขาจับหนูได้ก่อนเขาจับหนูได้เขาจะทำไง
เห็นไหมนะ เดี๋ยวนะ
ไม่เอาวางนี้แล้วครับ อ่าเขาจับหนูได้เขาทำไงอ่ะสมมติเขาจับหนูได้ปุ๊บอ่ะปุ๊บ อ่าไปว่าเขาหยุดแล้ว
เฮ้ย เนี่ย
อ่า
มันควรหนูอีกแล้วอ่ะเอาเล่นผมไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยลองเล่นผมดูนะคะตอนหนูนอน ดูปฏิกิริยาของนางก็คือ
นี่ครับไวมากครับ
เล่นผม
นี่ครับเขาชอบเล่นผมพีทมากครับผม
และคือเพิ่งสระผมมา และดูนะ พอติ ชินไปนานๆพอหนูวิ่งขึ้นตู้น้องก็จะวิ่งขึ้นตาม
อ่า อ่าอ่าครับลองขึ้นไปที่นอนก่อนไปที่นอนก่อนลองบนที่นอนก่อนครับ จะตามไหมครับดูครับจะตามไหมครับ ไม่ตามครับอ้าวไม่เป็นอย่างนั้นล่ะงง
เหนื่อย
แปวนอนเฉยเลยครับผม ผิดคาดโอ้โหโอ้โหครับผมผิดคาดครับผม ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปหนีไปแล้วครับ แล้วคุณจะทำยังไง คุณจะทำไง มองอะไร อ่ะตามขึ้นไปเหรอ ตามขึ้นไปไหมล่ะ อืมเอาสิ ทำไงอ่ะเราขึ้นไปแล้ว คุณทำไง อ่ะอ่ะอ่ะโอ้โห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 จะตามนะครับตามนะครับตามนะครับอ่ะทำไงโอ้โห อย่างนั้นเหรอครับอย่างนั้นเหรอครับ
เด็กแต่ซนมากเลยอ่ะ
ครับผม อย่างนั้นแหละครับอย่างนั้นแหละครับ
นี่ ยูเดี๋ยวคอหักก่อนนะยู ยูไม่หันตัวมามองดีๆยู
อ่า อ่าฮะ
ยูเกวนเครื่อง
อ่าฮะ
สูงเกินไป
โอ้โหครับโอ้โหครับ
นี่ มันฉลาดมากเลยนะคะมันสูงแค่ไหนมันก็จะปีน
อ๋อเหรอ
ถ้าเกิดว่ามันอยากเล่นจริงๆอ่ะมันอยากเล่นแบบมากๆสูงแค่ไหนมันก็จะปีนวันนั้นมันปีนปึ้งปึ้งขึ้นมาเนี่ยกระโดดขึ้นมา
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้ว
ทำไงครับทำไงต่อครับ
กระโดดไหม
นี่ครับนี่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 ครับไอ้ไอ้ไอ้โอ้โหดึงโหยโหยโหยครับโหยครับ
ดูเดือด
เดือดมากครับ นี่ดึงไว้ดึงดึงอ่ะโอ้โหโอ้โหครับสู้ครับไม่ยอมครับดูครับดูครับดูดึงไว้โอ้ยโอ้ย ดูครับผม ยอมที่ไหนครับดึงไว้ครับดึงไว้นี่ไงนี่ไงดึงดึงดึงยอมที่ไหนครับผมยอมที่ไหนครับผม อ่า เห็นไหมครับมีแรงมากนะครับตอนนี้ ไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนกลัวครับตอนนี้ไม่กลัวแล้วครับ
ใช่ค่ะชิน
ชินและต่อสู้นะครับ มีพลังมากแล้วครับบ้าพลังแล้วครับตอนนี้
เอ๊ะ ฮัลโหล
อ่า โอ้โห โอ้โหคว้ามาคว้าดึงไว้ดึงไว้ครับผมโอ้เหนื่อยเปล่าเหนื่อยเอานึกว่าเหนื่อยเอาอีกแล้วครับโอ้ยโอ้ยครับผมสู้เหรอสู้เหรอ โอ้โห โอ้โหโอ้โหวันนี้คงทั้งวันแหละครับวันนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยได้มาแล้วหนึ่งงานสุดยอดโอเค
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นายชนะแล้วแปลว่าโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยกัดใจโอ้โหโอ้โหคิดว่าอะไรคิดว่าอะไรกัดใจเลยครับ อย่าน้องอย่าน้อยเหรออ่าโอเคครับผม แต่ในวันนี้พอแค่นี้ก่อนครับให้พีทกับ แวววาวเขาเคลียร์กันต่อนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องพีททำคลิปต่อด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ